สวัสดีครับผมคลิปนี้เราก็มาต่อกัน พี ที่สองแล้วผมก็เป็น story ใน เอ จี เค Reborn นะผมก็ story ระหว่าง LK Lucky กับ Triple X นะครับซึ่งเมื่อวานเนี่ยผมก็ได้ติดตามดู story นี้ก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นมากมายแล้วก็มี fight เกิดขึ้นหลาย fight มากแต่เมื่อวานเนี่ยดูเหมือนว่าหน่วยงานจะค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็ในฝั่งของ LK เองเนี่ยก็อาจจะมาไม่เต็มเหมือนเช่นเคยเหมือนวันแรกนะผมก็อาจจะมีจำนวนที่น้อยกว่าในฝั่งของ Triple X แต่ก็พยายามที่จะเล่นสู้นะครับผมซึ่งเมื่อวานเนี่ยมี fight หลักๆเนี่ยที่ผมจะยกมาเนี่ยก็คือ fight บริเวณแถวหน้าคุก fight หน้าคุกมันเดือดยังไงเนี่ยคือต้องบอกกันว่ามันเป็นการ fight ที่นานมากแล้วก็มีสองช็อตต่อเนื่องนะครับผมเดี๋ยวพาเพื่อนไปชมสำหรับ fight หน้าคุกว่าจะเดือดขนาดไหนเราไปชม fight ตรงนี้พร้อมกันครับผมไป
ชุบไปเยอะ LK ชุบไปเยอะชุบไปเยอะ
โอเคเด้ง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 
ตายเยอะแล้วชุบอีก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 มันชุบเยอะชุบด้วยชุบด้วย
สวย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 
ทีมเด็กช่วยไปเยอะทีมเด็ก
เด้งมักเด้ง
ชุบจุ่มชุบจุ่มชุบอยู่ชุบอยู่
สวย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 
ยิงหน่อยยิงหน่อยพี่ยิงหน่อยยิงหน่อยสวยสวยสวย
ตายปะหมอน็อก
ไม่ตายไม่ตาย
ไม่ปืนไม่ตายปืนไม่ตาย
ชุบอยู่พี่ชุบอยู่
ไอ้มิเนี่ยวันนี้มึงเงียบจังวะ โง่ เล่นเป็นคุยเลยอ่ะ
ยิงหน่อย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 
กูชุบไปเล่นกูเลยเขียวกูเลยเขียว
ช่วยปืนช่วยปืนช่วยปืน
กูเลยเขียวกูเลยเขียว
ยิงหน่อยยิงหน่อย
กูเลยเขียวกูเลยเขียวฮัลโหล
ยิงเพื่อนหน่อยยิงเพื่อนหน่อยลูกกันหมด
คือมึงต้องดันมาแล้วเว้ยตอนนี้ข้างหลังอ่ะมึงทำอะไรกันอยู่
ใจเย็นครับ
ปีกไอ้ตายมันจะหมดแล้วมึงชุบเพื่อนนี้
ชุบอีก
ตบความเกี่ยวแยกย้าย
เฮ้ยมึงชนทำไมวะ
ขอโทษครับ
ทีมทีมทีมเด็กไม่ต้องชุบแล้วทีมเด็กไหวไม่ต้องชุบทีมเด็กไม่ต้องชุบฟังกู
ชุบแล้วพี่ชุบซีโร่แล้วชุบซีโร่แล้ว
ทีมเด็กไม่ต้องชุบทีมเด็กไหว
ชุบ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 
ชุบอยู่ตรงที่แปดขาว
ชุบหน่อยชุบหน่อยยิงยิง
ตรงข้างรถตำรวจอ่ะ แปดดำ
ชุบอีกชุบอีกชุบอีกลักกี้ชุบอีก
เกิดแล้ว
กี้ชุบอีกลักกี้ชุบอีก
กูชุบกูชุบผู้เลยเขียวไอ้ขาดกูดิติ๊กไอ้เนลลี่สวยทีมเด็กไม่ต้องชุบทีมเด็กไหวทีมเด็กไม่ต้องชุบ
มึงโยกไปเล่นหน้าโกดังมึงเล่นมึงโยกไปเล่นหน้าโกดังมึงโยกไปเล่นหน้าโกดัง
โหลทีม
โยกไปเล่นหน้าโกดังลักกี้ลักกี้
ไหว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 ชุบอีกชุบอีก
พอพอแล้ว
มึงโยกไปเล่น
ผมไม่ไหวแล้ว
ไอ้เหี้ยกากไอ้คุยคุยอะไรที่น่าหรอกากคิด
นี่กินหน่อย
คุยกากกากเหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเสียงดีเหี้ยมโนชัวไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยน้อยไอ้คุยน่าเหี้ย
ลักกี้ชุบลักกี้ชุบ
เป็นคุยอะไรแล้วเป็นคุยอะไรเหี้ยแล้วเป็นคุยอะไรเหี้ยแล้วเป็นคุย
อะไรกูได้
แล้วเป็น
รีเพื่อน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 
เฮ้ยพอพอโอเคพอแล้วเดี๋ยวโดนยึดพอพอพอ
เพื่อนพอ
โอเคพอออกแล้วครับตำรวจเดี๋ยวออกแล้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 ว
ไม่ได้มันอุ้มไม่ได้พอพอ
หยุดไฟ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 รีบขึ้นรถเหมือนเดิมทำเหมือนเดิมทำเหมือนเดิม
กันหน่อยบอกบอกกันหน่อย
ออกแล้วครับออกแล้วครับตำรวจออกแล้วครับออกแล้วครับออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
พอแล้วพอแล้วพอแล้วพอพอปล่อยให้มันแทงไปปล่อยให้มันตีไปปล่อยให้มันแทงไป พอพอพอเลยไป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 เลยมันก็ลงเหมือนกันไปเลยไปเลยเฮ้ยไอ้เหี้ยเราวิ่ง
ใจเย็นหน่อยไอ้เจมึงจะรีบไปไหนวะ
ไปวิ่งซ้าย
เล่นขวาเล่นขวา
ไปวิ่งขวา
ไป เล่นตรงพ็อปรถมันไปเล่น
ต้องชนแล้วต้องชนแล้วอย่าหนีต้องชนแล้ว
มันไปเข้าไปตรงกลางเลยไปเล่นตรงพ็อปรถมัน
ขวากินขวากินขวา
ไปกินขวากินขวา
กินขวากินขวา
ดันหน่อยดันหน่อย
ดันหน่อย
เพื่อนเพื่อนเพื่อนตายเพื่อนตายเพื่อนตายที่
ทุบเลย
เยอะเพื่อนตายที่เก็บรถไปชุบไปชุบที่เก็บรถ ไปชุบที่เก็บรถเยอะไปไปชุบที่เก็บรถ สวยไอ้วาสวย
พี่พี่พี่หนู
เลเซอร์ไปเล่นกับเพื่อนเลเซอร์
อุ้ย เปิดโดน
พี่เดี๋ยวชุบเพื่อนเดี๋ยวชุบเพื่อนชุบโจเซฟชุบโจเซฟ
ไปยิงหน่อยเวลาเวลา พี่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 
สวย
ยิงมาอีกยิงมาอีกยิงมาอีกตายเด้งยิงมายิงมายิงมา
ชุบเยอะๆโอเคชุบ
ชุบอีกโจชุบอีก
ชุบพี่ก๊อฟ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  ชุบพี่ก๊อฟชุบพี่ก๊อฟ
ชุบพี่คิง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 
กันหน่อยกันหน่อย
ไปโจไปชุบเพื่อนก่อน
ยิงหน่อยพี่ปิ้งพี่ปิ้ง
ไปชุบเพื่อน ไปชุบเพื่อน
กูไปแล้ว
ยิงให้หน่อยยิงให้หน่อยยิงให้
ชุบพี่ก๊อฟหน่อยชุบพี่ก๊อฟหน่อย
ออกออกกูไม่วัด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 
เล่นด้วยกันเล่นด้วยกัน
เอ็มเรา
พี่ก๊อฟอยู่พี่ก๊อฟอยู่พี่ก๊อฟอยู่ ยิงหน่อยยิงหน่อยยิงหน่อย
เขายิงเขาเอาตัวบนรถเขาเอาตัวบนรถระวัง
เฮ้ยเหี้ย
อะไรมึงไอ้สัตว์
ไอ้สัตว์
ตรงนี้นอนเยอะมากตรงนี้นอนเยอะมาก
ชุบอยู่ ชุบเพื่อนอยู่ตรงซีแปด
ชุบอยู่พี่
พี่แท็กพี่แท็กชุบอยู่มันชุบอยู่มันชุบอยู่
ตรงนี้ตรงตรงนี้นอนเยอะมากตรงนี้นอนเยอะมากชุบหน่อยตรงนี้นอนเยอะมากชุบหน่อย
พี่เบล เบลระวังหลังพี่
ตายสัตว์
เบลหลังเข้าพี่
เรื่อยๆเรื่อยๆเฮียเรื่อย
ไอ้บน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 ตีแปดบนตีแปดยิงกูดิ
บนสี่แปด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 
รีบเก็บรีบเก็บรีบเก็บ
ไปโจปืนหน่อยดิตัวมันไม่รู้ความ
มึงเคลียร์ตัวชุบยิงปืนบนรถอย่าให้มันยิง
ๆตัวทิกเกอร์เกิดปะ
เด้งหน่อยเด้งหน่อยที่เป็นใครตายเด้งที่เป็นที่เป็นใครตายเด้งใครตายเด้ง
แท็กแท็กแท็กแล้วเป็นเหี้ยอะไรอ่ะ เป็นเหี้ยอะไร
เป็นยังไงบ้างครับหลังจากที่ได้ชม fight บริเวณหน้าคุกเนี่ยต้องบอกก่อนนะว่าหน้าคุกเนี่ยจะไม่สามารถที่จะอุ้มได้นะผมแต่สามารถที่จะปล้นของได้ ซึ่งสอง fight บริเวณหน้าคุกก็คือเหตุการณ์แรกเนี่ยในฝั่งของ LK เองแล้วก็ Triple X เนี่ยพยายามที่จะ fight กันตรงนี้ แล้วก็ fight กันนานมากๆ ต่างฝ่ายต่างรีต่างฝ่ายต่างชุบจนหน่วยงานเข้ามาระงับเหตุนะครับผมแล้วก็ทำให้ฝั่งของ LK เนี่ยล่าถอยกลับไปเลเวลไปเซตของต่อ แล้วก็กลับมา fight กันต่อเหตุการณ์ต่อเนื่องบริเวณเดิม ซึ่งการกลับมาครั้งนี้ของ LK เนี่ยกลับกลายเป็นว่าโดน Triple X ปิดเกมไปนะครับผมในรอบที่ สอง ซึ่งผมมองว่า LK เองเนี่ยในเรื่องของจำนวนนะผมแล้วก็ การรียังสู้ฝั่ง Triple X ไม่ได้ อาจจะด้วยเรื่องของจำนวนทำให้การชุบเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเสียเปรียบนะผมก็เลยพลาดไปแต่ยังไงก็แล้วแต่เหตุการณ์ตรงนั้นก็ไม่มีการอุ้มอะไรนะครับ เพราะว่ามันอุ้มไม่ได้นะผมแต่ว่าก็จะมีเหตุการณ์ต่อเนื่องไปอีก fight บริเวณในเมือง ซึ่ง fight บริเวณในเมืองเนี่ยก็เป็นฝั่งของ Triple X ที่เอาชนะไปได้อีก แล้วน่าจะอุ้มในฝั่งของ LK ไปได้พอสมควรส่วน LK เองก็พยายามที่จะอุ้มสวน ก็รู้สึกว่าจะเกมเกมกันไปพอสมควรทั้งสองฝ่ายเมื่อวานหน่วยงานค่อนข้างที่จะเต็มเลยนะผมแล้วก็สกอร์เองเนี่ยผมมองว่าในฝั่งของ LK ยังไม่สามารถทอนคืนได้นะครับผมต้องดูทีวันนี้ว่าจะเป็นยังไง ถ้ามาเต็มสล็อตก็อาจจะมีการทอนคืนแน่นอน ไงก็ติดตามในคลิปหน้าว่าจะมีอะไรอัปเดตขึ้นมานะครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยครับผมสวัสดีครับ